สำหรับชุมชนที่อยู่ติดเขตบริเวณป่าชายเลน หนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ก็คือ ปู นอกจากจะจับและเลี้ยงไว้กินให้อิ่มอร่อยกันเองในครัวเรือนแล้ว ยังเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ชุมชนบ้านเปรตในตำบลห้วงน้ำขาว หมู่สอง จังหวัดตราดนั้น ว่าเขามีวิธีจับปู เลี้ยงปูกันยังไงทำไมถึงยังคงจับได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ทำให้ปูสูญพันธุ์หรือไปทำลายระบบนิเวศ เราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านปูทั้งสองกันดีกว่าครับ
ก็เรื่องของปูแสมที่เป็นอาชีพของชุมชนหมู่สองเนี่ยหากผมย้อนถึงอายุของรุ่นปู่เนี่ยผมว่าเป็นร้อยปีนะเนี่ยแต่เมื่อก่อนมันจะมีจับเป็นอาชีพหลักอยู่ไม่กี่คนนะแต่มาปัจจุบันนี้ก็ประชากรมันเพิ่มขึ้น <laughs> หลายเท่าอ่ะ <laughs> แล้วก็พื้นที่ทำกินมันไม่มีเพิ่มขึ้นนะก็ต้องอาศัยจากธรรมชาติดูแลธรรมชาติไว้รักษาธรรมชาติไว้ก็
ทาง
มีมีมีวัตถุดิบตลอดแต่ ปูจะอาศัยอยู่ป่าลุยกับป่าปงป่าโปงหรือป่าฝาดโซนบนสุดต่อต่อจากหัวไร่ไปนาที่ชาวบ้านทำนาทำอะไรกันเนี่ย <coughs> ปูจะอยู่ช่วงนี้แล้วปูจะมาเติบโต ช่วงป่าปงป่าโปงนี่ส่วนมากเพราะป่าปงป่าโปงจะเป็นที่อะไร ประเภทเวลาน้ำโตถึงน้ำจะท่วมก็จะพาไข่ปูขึ้นมาเติบโตอยู่ที่นี่เวลาน้ำน้ำน้ำถอยตรงนี้ก็เป็นโคดที่ว่าปูอาศัยอยู่ได้โดยที่น้ำไม่ท่วมตลอดไงก็การหาปูเนี่ยถ้าช่วงน้ำโตเราก็ต้องอาศัยชายชายลำคลองที่น้ำท่วมเร็วถ้าน้ำท่วมเร็วปูก็ขึ้นต้นไม้เร็วเราก็สามารถจับง่าย เพราะน้ำท่วมรูเขาเขาต้องขึ้นต้นไม้ เราก็จับตามตามต้นไม้ แล้วลูกปูจะไปเกิดอยู่ที่นั่นมา เห็นตั้งแต่ตัวเป็นลูกแมงมุมเลย ตั้งแต่เรารู้สังเกตรู้ว่าเป็นปูแสม แล้วเขาก็หลอกขาปะทิ้งเขาก็โตเท่าตัวเท่าตัวจนกระทั่งได้ขนาดที่เราจับได้
เรามาตามผู้เชี่ยวชาญไปดูการจับปูแสมซึ่งเราก็ต้องรอถึงมืดก่อน เพราะปูจะเริ่มออกจากรูก็เมื่อตอนกลางคืน และเมื่อแสงจันทร์ส่อง เราก็ออกเดินทางไปป่าชายเลน
อืม
โอ้ถ้า เป็นเมื่อก่อนที่ผมหาเนี่ยเข้าไปช่องนี้เนี่ยสามสี่โลสบายเลยอ่ะสามสี่กิโลอ่ะ
แน่น่ะ เดินหรือว่าอะไร
อ่ะตัวที่หนึ่งนะครับ
ตัวที่หนึ
มีแนวร่วม่แนวที่ว่า
ง เนี่ย
มาปุ๊บ
อ่า
อืมอย่างนี้เอฟเฟกต์ได้แล้ว
กดไลค์
ได้ได้ ใส่ใส่
วิ่งเปิดเลย
ไหนครับ
นี่นี่นี่ปลายปลายปลายไม้เนี่ย ปลาไก่นี่หนีนะตัวยังงามจับก็ปั๊บท่านี้
โชว์เลยครับจับโชว์เลย
เอา จับได้แล้วเหรอ โอ้โห กามแดงสายพันธุ์กามแดงเรียกปูกามปู
จบไหม อ่ะ ปั๊บนี่มือเปล่านะ ครับ นี่คือปูกำขาว
กามขาวใช่เลยตัวเมียด้วยนะ
ตัวเมียด้วย
นี่เราอย่างนี้ทำถือแบบนี้นี่ทำถือแบบนี้เห็นไหมขัดขัด
ตัวเมียตัวเมีย
หลังจากดูเซียนจับปูกันไปแล้ว อาจจะสงสัยกันครับว่า ในเมื่อป่าเป็นของทุกคนในชุมชน ใครมีสิทธิ์จะเข้าไปจับก็ได้ แม้แต่คนนอกก็ยังเข้ามาจับได้ อย่างนี้ปูไม่หมดป่าหรือ แน่นอนครับ ในชุมชนนั้นมีกติกาที่ทุกคนต้องปฏิบัติร่วมกัน โดยกติกานั้นชื่อว่า หยุดจับร้อย คอยจับล้าน
ครั้งแรกที่เขานั่นเขาว่า หยุดแค่สองครั้งปีละสองครั้ง
แต่มาเพิ่ม
เออหยุดพฤษภาสี่ห้าหกกาและพฤศจิกา
พฤศจิกาอ่า
พฤศจิกา
อ่า
อีก คนไปจับปูสมัยเขาก็เห็นว่าเออพอหยุดอย่างนี้มันได้ผลลูกปูมันเลยเกิดมากขึ้นและหนาเขาก็เลยขอหยุด
เดือนพฤษภา
อีกสองครั้งเออ แล้วเขาหยุดแล้วเขาหยุดเลยไม่มีแม่ค้าเขาก็หยุดซื้อ คนจับเขาก็ไม่ได้จับก็จับมากับแม่ค้าเขาไม่ซื้อ แล้วแต่ว่าคนไหนละเมิดเขาก็ ยังมีเงินออมของหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขารู้ว่าละเมิดกติกาของ กฎในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็หักเงินที่ว่าเรากู้อะไรเงี้ยหัก จะได้ไม่เท่ากับคนอื่น
นอกจากปูแสมแล้ว ปูอีกชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน นั่นก็คือ ปูดำหรือปูทะเล
ในเรื่องของปูดำเนี่ย มันเอ่อก็ในพื้นที่ไม่มีใครหาปูเล็กขายนะครับได้มาส่วนมากจะใส่นาเลี้ยงไว้ในนาให้มันโตโตขึ้นมาก็ตอนนี้ก็ไม่ต่ำจากสองขีดครึ่งเลยเนาะถึงจะขายกันน่ะบางคนก็ขายตัวเป็นครึ่งกิโลเลยนะเขารออ่ะ
ราคามันต่างกับแน่นด้วย
ตอนนี้ไม่แน่นก็ขายอยู่สองร้อยฝาครึ่ง
อืม
ถ้าแน่นปุ๊บก็แพงกว่านี้อีกครึ่งนึง
คือต้องจับให้ท้องมันแน่นใช่ไหมครับ
เท่าตัว ค่ะใช่เขาจะกดตรงนี้
ตัวนี้ตัวนี้จะโปกกว่า ตัวนี้มันขาว
อ่าต้องกดแรงนิดนะ
มันยังใส
อันนี้ปูเนื้อ ปูไข่ต้องเป็นปูแบบนี้นี่ นี่แต่นี่ก็ยังไม่แน่นเหมือนกันนะถ้าแน่นถ้าแน่นปุ๊บก็กิโลสี่ร้อยฝาตอนนี้
มันดูยังไงฮะปูไข่
ดูตรงกระปิ้งกระปิ้งใหญ่เนี่ยเป็นตัวเมียแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันเท่าตรงนี้แข็งปุ๊บ
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นปูก้อนเนื้อเลยดีกว่า
จะไข่แน่น ก็ถ้าเราจะดูให้แน่นจริงๆเราก็ต้องใช้มีดงัดตรงนี้เห็นไข่แดงเต็มนี่คือแน่น แต่เบื้องต้นก็คือกดปิ้งดูก่อนอ่าถ้าปิ้งแข็งปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้ว่าแน่นเท่าไหร่
ทีเลยอย่างเงี้ยแน่นอย่างเงี้ยเป็นปูมัน
อันนี้กระเทย บอกเอ้ยเป็นปูกระเทย
เป็นปูกระเทยเรียกปูนันปูมัน
อ่าหล่ออีกทีก็เป็นตัวเมียแบบนี้
จากตรงนี้นะถ้าหลอกหลอกขาบอีกครั้งนึงจะเป็นแบบนี้ละ
คือไม่แน่นแน่
สมมุติว่ามันมันแน่นก็ไม่แน่นเนี่ยเราให้มันคีบมันจะรู้ไหม
ลุยถ้า
ไอ้อยากไอ้อยากไอ้ไอ้อยาก
ถ้าทานแน่นมันจะขีบแรงกว่า
ขีบเจ็บว่าอ่ะ
ขีบเจ็บกว่าใช่
อ่ะยังไม่แน่นมันจะขีบไม่สู่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไหนลองดิ
อ่าลอง
เอานิ้วใส่ดิ
ผมผมเคยโดนแล้วให้ท่านลองดู
วันรุ่งขึ้นช่วงเย็นๆเราก็ตามพี่ๆเขาไปดักปูกัน
นี่ไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยว่าเขาตัดยางไง
เดี๋ยวผมถือไปให้ได้หรอก
ฮะ
หิวไปเถอะ แหมคน
สิบห้ายี่สิบยี่สิบเองเนี่ย
อืม
สบายเลย
มันปลาอะไรครับทำไม
ปลาหมอเทศ
เป็นเขาเรียกปลาหมอเทศปลาหมอเทศนี่จะ
คือคนกินไม่ได้เหรอครับ
ได้
ได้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 
แล้วทำไมมันถูกจังกิโลหนึ่งสิบห้ายี่สิบ
อย่างอร่อย ก็มันเป็นปลาที่เกิดจากธรรมชาติเองเลยเกิดมาเอง
อืม แล้วเราทำไมไม่เอาหนังมาแขวนคอล่ะครับ
มันไม่ได้เหนียวแบบว่ายิงฟันไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ
เหนียวแบบกินยาก
สัก เดียว เออเนี่ยที่ว่าไปมันจะออกยางถ้ายางเข้าตาแล้วน้ำลายจะออกที่ พระอาจารย์ว่าเนี่ยที่มันเข้าเนี่ยยางมันอย่างเงี้ย
เมื่อดักปูดำจากป่าได้แล้วชาวบ้านที่มีบ่อของตัวเองก็สามารถนำปูมาเลี้ยงในบ่อเพื่อรอให้ลอกคราบตัวโตเต็มที่ซึ่งจะขายได้ราคาแพงขึ้น แล้วรุ่งเช้าเราก็กลับมาดูว่าที่ดักไป
แต่มันอยู่ที่จังหวะน้ำไง
ผลออกมาเป็นยังไงกัน
ตัวสี่ตัวเนี่ยแต่ในน้ำมันน้อย ตามธรรมชาติแล้วก็ปู สามตัวสองตัวแต่ไม่โตเนี่ยตัวนั้นนี่เราก็ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวลอกอีกทีก็
บิ๊กบิ๊กอย่างเมื่อกี้
ครึ่งกิโล เนี่ยแต่จะแน่นหรือเปล่าเนี่ย ละ สองร้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิโลสองร้อยห้าสิบ ของรักหมายถึงความแน่น กับขนาดตัว บางตัวแลใหญ่แต่ถ้าไม่แน่นปุ๊บไอตัวที่แลเล็กแน่นน้ำหนักจะเท่ากัน
อือฮึ
อืมที่เท่าวิธีสังเกตนะ
ซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องของปูดำก็มีกติกาของชุมชนเช่นกัน ในชื่อธนาคารปู โดยธนาคารปูจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปตามข้อตกลงของสมาชิกชุมชนแต่ละพื้นที่ แต่มีวิธีการหลักๆก็คือคณะกรรมการชุมชนจะรับบริจาคหรือรับซื้อปูดำที่มีไข่นอกกระดองและนำมาปล่อยในกระชังที่สร้างไว้ในบริเวณชายฝั่ง หรือในถังหรือบ่อพักที่สร้างไว้บริเวณชายหาดหน้าหมู่บ้าน เพื่อให้แม่ปูดำได้วางไข่ก่อนถูกนำไปขายหรือบริโภค
ที่แรกมันยังไม่ค่อยมีใครบริจาคที่ว่าปูดำที่ว่าที่นั่นเขามาปล่อยในนาแล้วมันจะดักหลอบแล้วมันจะไม่เข้าหลอบอะไรเงี้ยไข่มันจะแน่นแล้วตอนหลังของกลุ่มอนุรักษ์เขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเขาก็ไปซื้อแม่แม่ละร้อยบาทต่อหนึ่งตัวจะเล็กจะโตอะไรก็ร้อยบาทเหมือนกัน พอสักประมาณ เจ็ดวันหรือสิบวันอะไรเงี้ยไข่มันก็ค่อยๆสลัดไปเรื่อยเราจะมีกระชัง ธนาคารมันจะอยู่ในกลางแม่น้ำใหญ่ข้างนอกนี่ ไปใส่ไว้ แล้วพอนั่นแม่ปูที่มัน นั่นบางทีก็ปล่อยลงคลองมั่งอะไรมั่งที่มันออกไข่ไปแล้วที่มันล้างไข่
ถ้าธรรมชาติของปูที่เราไม่มีการมามาทำธนาคารปูไข่ไว้เนี่ย ธรรมชาติของเดือน เดือนเดือนธันวาเนี่ยลูกปูในลำคลองธรรมชาติยังไม่มีนะครับยังไม่มีเกิดพอเดือนธันวาเพราะปูตัวนี้เขาจะ
เออเดือนไอ้สิงหาอะไรไปนู่นนะเขาจะเริ่มมีไข่แล้วเออ
ใส่พฤศจิกา อ่านั่นแหละตุลาพฤศจิกาเออเขาจะไปไปทำใส่ธนาคารไว้เนี่ยพอธันวาไปปลายธันวาปุ๊บเนี่ยมีลูกปูตั้งแต่หลอดตาไข่จนกระทั่ง เอ่อจนกระทั่งดักเอามาใส่นากันหรือว่าเอามาขายได้เลยเนี่ย มันเห็นได้ชัดตรงนี้เลยเท่าที่ผมหาอยู่
ไม่ว่าที่ใดก็ล้วนมีทรัพยากรที่แตกต่างกัน ซึ่งต่อให้อุดมสมบูรณ์แค่ไหนถ้าใช้กันโดยไม่คำนึงถึงภายหน้า ไม่ช้าก็เร็วทรัพยากรนั้นก็จะหมดไป การที่จะดำรงไว้ซึ่งแหล่งทำกิน อาชีพวิถีชีวิตให้ตกไปถึงคนรุ่นหลัง นอกจากจะต้องการการจัดการที่ดีแล้วสำนึกของคนในชุมชนที่ต้องเคารพกติการ่วมกันนั้น คือสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ สำหรับวันนี้คณะจับปูต้องขอลาท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ